ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับ ในวันนี้มีเหรียญมาให้ชมกันหนึ่งเหรียญนะครับ <coughs> ครับ นี่เป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับ อันนี้จัดสร้างโดยวัดป่ามะไฟปราจีนบุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีปี 2518 นะครับ ด้านหน้าจะเป็นองค์พระสยามเทวาธิราชนะครับ พร้อมตัวอักขระนะครับ อักขระ ด้านหลังจะเป็นวิมานนะครับ พระวิมานพรพระสยามเทวาธิราชนะครับ แล้วก็มีพ.ศ. กำหนดนะครับ 2518 นะครับ ก็จะมีพระคาถากำกับนะครับ ครับ เหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับ จัดสร้างปี 2518 นะครับ วัดป่ามะไฟ ปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี จัดสร้างขึ้นมานะครับ นะครับ การจัดสร้างเหรียญพระสยามรุ่นนี้นะครับ ก็คือพระครูอุทัยธรรมธารีนะครับ ครูเสง สุขิโตนะครับ สมัยเป็นรองเจ้าคณะอำเภอปราจีนบุรีนะครับ เจ้าวาดวัดป่ามะไฟนะครับ ในสมัยนั้นได้มีพ่อพราหมณ์นะครับ ชราผู้หนึ่งนุ่งขาวห่มขาวได้มาบอกท่านในนิมิตว่าท่านถ้าต้องการให้ป่ามะไฟแห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ท่านจัดสร้างพระสยามเทวาธิราชขึ้นนะครับ ด้วยนิมิตที่เกิดบ่อยครั้งนะครับทำให้เป็นเหตุให้เกิดท่านที่คิดนะท่านคิดที่จะสร้างพระสยามเทวาธิราชขึ้นมานะครับ ก็ท่านก็เลยปรึกษากับนะครับ คณะกรรมการต่างๆนะครับ ผู้อุปการะอุปถัมภ์ของวัดนะครับ ได้จัดสร้างขึ้นนะครับ ได้จัดสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2518 นะครับ ครับก็เป็นเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับ เหรียญจะออกมาประมาณพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับแล้วเป็นพระกริ่งพระกริ่งสยามเทวาธิราชนะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ ก็จะมีเหรียญต่างๆนะครับ ก็มีการจัดสร้างนะครับ สมัยพระเกจิที่ร่วมอธิษฐานจิตจัดสร้างสมัยนั้นนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ สมัยปี 2518 นะครับ อยู่วัดบวรนะครับพระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงปู่ผางนะครับ พระเกจินะครับ เกจิดังๆที่ร่วมอธิษฐานจิตหลวงปู่เย็นนะครับ หลวงปู่ทินนะครับ หลวงปู่คำมี หลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ หลวงปู่บุตรดาถาวโรนะครับ มีพระเกจิร่วมอธิษฐานจิตสมัยนั้นก็มา 30 กว่าท่านนะครับ ก็มีพระอาจารย์ฟั่นนะครับ วัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครนะครับ พระอาจารย์วันอุตตโม เหรียญนี้จัดสร้างนะครับ ปีลึกมากนะครับ 2518 นะครับ เป็นเหรียญเชื่อว่านะครับ เป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราชนี่เป็น เขาเชื่อว่าเป็นนะครับ เป็นบูรพกษัตริย์นะครับ <coughs> ทำให้ท่านเป็นผู้ปกป้องพระสยามประเทศนะครับ ให้ปลอดจากอริราชศัตรูนะครับ เชื่อว่าคุ้มครองป้องกันภัยแคล้วคลาดนะครับ ให้รับความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ป้องกันนะครับสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ป้องกันมนต์คุณไสยสิ่งไม่ดีนะครับ ภูตผีปีศาจยักษ์มารเทวดาเกเรทั้งหลายนะครับ ไม่ให้มารบกวนรังแกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดีนะครับ มีพระเกจินะครับ ร่วมอธิษฐานจิตในวันจัดสร้างนี่มากมายหลายท่านนะครับ